วันนี้จะมาพูดเรื่อง ปัญหาสังคมนะครับ ปัญหาสังคมไทยเนี่ยทุกวันเนี่ย ยาบ้า ระบาดมากเลยนะครับ เต็มบ้านเต็มเมืองทั่วบ้านทั่วเมืองเม็ดละไม่กี่บาทเองไม่กี่สิบบาท นะ ตำรวจเนี่ยทำอะไรกันอยู่พวกข้าราชการทั้งหลายนะครับ เด็กเล็กเด็กน้อยติดกันหมดเลย นะ ตามหมู่บ้านตามชนบทเนี่ยเต็มไปหมดเลย จับแล้วก็ปล่อยจับแล้วก็ปล่อย ถ้าเป็นอยู่แต่อย่างเงี้ย ต่อไปประเทศชาติมันคงจะแย่นะครับ ถ้าเราไม่รีบแก้ไข อย่าปล่อยปละละเลยนะ ฝากถึงผู้หลักผู้ใหญ่ในประเทศนะ จัดการเรื่องนี้ด่วนเลย เพราะว่ารู้สึกว่ามันระบาดหนักเหลือเกินนะ ลูกหลานเราก็เป็นห่วงนะลูกหลานเราก็เยอะนะ เข้าไปในสิ่งที่ผิดมันก็จะผิดนะ ไหนปัญหาสังคมนะ โจรก็ชุม มีเรื่องไม่เว้นแต่ละวันในสังคมไทยเนี่ย ไอ้พวกตำรวจพวก ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหลายเนี่ยมันทำอะไรกันอยู่ นะ หลายคนก็คงจะรู้ใช่ไหมว่าใครอยู่เบื้องหลัง เราไม่อยากจะพูดกัน ปราบปรามได้เสียทีนะ ปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือ ไอ้พวกเด็กแว้นเนี่ย ไอ้พวกแต่งรถท่อเสียงดังเนี่ย เมื่อไรจะปราบได้สักที คุณไม่ปราบที่ต้นเหตุไง ไอ้พวกร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์เนี่ยแหละตัวดีเลย พวกที่ขายท่อดัดแปลงซึ่งมันผิดกฎหมายอยู่แล้วใช่ไหม แต่คุณไม่ยอมจัดการที่ต้นเหตุ จัดการแต่ปลายเหตุมันก็จะเกิดขึ้นอยู่อย่างเงี้ยไม่จบไม่สิ้นกันสักที นะ เด็กแว้นเนี่ย มีสองแบบใหญ่ๆ ประเภทหนึ่งคือมีมารยาท ทางสังคม จะไปแว้นในที่ไกลๆหมู่บ้าน ถนนใหญ่ๆ ห่างไกลจากหมู่บ้าน มันก็จะไปแว้นไปสนุกเรื่องของพวกเด็ก อันนี้พวกเด็กมีมารยาท เด็กแว้นที่มีความคิดนะ แล้วจะมีอีกส่วนหนึ่งคือ ไอ้พวกเด็กแว้นที่นิสัยแย่ นิสัยไม่ดี สถุนนรกนะครับ คือ ขับในหมู่บ้าน ขับในชุมชนอย่างเงี้ยมันก็เบิ้ล ไม่รู้มันเบิ้ลหาอะไรของมันใช่ไหม คิดว่าท่อมันดังมันเพราะใช่ไหม ผู้นำชุมชนมีก็ไม่รู้จักแก้ไข กฎหมายชุมชนมีเยอะแยะหลายฉบับ คุณก็ทำมาสิ ทำไมไม่ทำ นอนหลับทับสิทธิ์ ทีแรกครั้งแรกมีคนเดียวมีสองคน ไปไปมามาตามกันหมดไง เห็นไหมเขาเรียกว่า หมาเน่า ตัวเดียวนะเหม็นหมด เหม็นหมดทั้งโคกอ่ะ ถือว่ามันมีตัวอย่างไม่ดีไม่กี่คนอ่ะ แล้วพวกเด็กมันก็ชอบลองมันก็ทำตามกันใช่ไหม ทำตามกันไปตามมาเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด เยอะไปหมด เพราะมีตัวโจกแค่ไม่กี่คนอ่ะที่มันชักจูงมันนำพา ใช่ไหม ไอ้พวกเนี้ยขับตามชุมชนโอ้โหเบิ้ลไม่รู้เบิ้ลเพราะอะไร มันเพราะหรืออย่างไร ใช่ไหม บางคนน่ะ บางบ้านเขามีคนเฒ่ามีคนแก่คนป่วยติดเตียงเด็กเล็กคนชรา คนป่วยไม่สบายแม้แต่คนปกติอย่างเราอย่างเงี้ย มันก็รำคาญ มันเกิดมลภาวะทางเสียง เสียสุขภาพจิตนะพี่น้องเข้าใจไหม ซึ่งมันเป็นปัญหาในสังคมไทยมานาน นานมาก ซึ่งแก้ไขไม่ได้สักทีเพราะคุณไม่ยอม แก้ที่ต้นเหตุ และไอ้พวกเด็กห้าวๆเนี่ยพอไปโดนจับมาทีหนึ่ง ลำบากใครละทีเนี้ย พ่อแม่ พี่น้องตายายส่วนมากอยู่กับตากับยาย พ่อแม่ก็ไปทำงาน อันนี้ก็แว้นหนวกหูชาวบ้านเขา เห็นออกข่าวมาบ่อยๆบางที่เขามันไส้แรงเขารำคาญนะมันเกิด มี สิ่งไม่คาดคิดเกิดขึ้นเยอะมากเลยนะครับอันตราย มีลูกเตือนลูกมีหลานเตือนหลานไม่ใช่ไปสนับสนุนลูกหลานให้ทำสิ่งที่ไม่ดีต่อสังคมแบบนี้ ต้องรู้จักบอกจักกล่าว แต่จะด่าทีเดียวไม่ได้พวกเด็กต้องค่อยๆพูดค่อยบอก แต่ถ้าบอกแล้วเตือนแล้วไม่ฟังก็เอา ใช่ไหม บางทีมันอยู่ที่ความคิดของคนด้วยนะ เด็กบางคนมันก็พูดง่าย มันรู้จักฟัง พ่อแม่ผู้ใหญ่ญาติพี่น้องบอกกล่าวตักเตือนมันก็รู้จักฟัง แต่บางคนน่ะมันไม่ฟังเลย เพราะพวกนี้มันเป็นโดยสันดานเนี่ย มันแก้ยากใช่ไหม แต่นี่คือวิจารณ์นะ แต่เนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องพวกรถท่อเสียงดังอย่างเงี้ย ก็ฝากตำรวจไทย ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหลายเนี่ย จัดการที่ต้นเหตุครับ จัดการผู้ผลิตผู้ขายเนี่ยต้นเหตุ ถ้ามันไม่มีผลิตไม่มีมาขายทุกอย่างก็จบใช่ไหม ถ้าคุณจะทำมันก็ไม่ยาก แต่คุณปล่อยปละละเลย ศักยภาพของคุณนะมันมีแต่คุณไม่ยอมทำไง ปล่อยปละละเลยจนมันเป็นวงจรอุบาทอยู่ถึงทุกวันเนี่ย แต่งรถน่ะแต่งไปเลยมันสวย ผมก็ชอบเหมือนกันนะ แต่ท่อเสียงดังเนี่ยในชุมชนห้ามเด็ดขาด ไม่ว่าแต่บ้านไหนเมืองไหนเขาก็พูดกันอย่างเงี้ยทั้งหมดนั่นแหละใช่ไหม ถ้าเราไม่แก้ไข มันก็ยิ่งจะบานปลายใช่ไหม เนี่ยเห็นไหมที่ผมพูดทีแรกมีคนสองคน ไอ้พวกหัวโจกเนี่ย เด็กมันเกิดอยากชอบอยากลองก็ทำตามกันทีนี้มันเยอะไงเต็มบ้านเต็มเมืองทีนี้แก้ไปสิแก้ยากไหมล่ะทีเนี้ย ว่าคุณไม่ยอมจัดการที่ต้นเหตุ เอาจริงเอาจังกันสักทีนะ ฝากไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ เพจดังๆนักข่าวต่างๆก็ช่วยกัน ประโคมข่าวเรื่องนี้ให้มากๆนะช่วยกันนะครับ เพื่อสังคมไทยเราจะได้มีความสุขกันสักทีนะ ฝากไว้ทุกท่าน สวัสดี